หารเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้านักเรียนใช้คูณไขว้ขึ้นไป z คูณหนึ่งได้ z สี่ สองคูณสี่เป็น แปดเพราะฉะนั้น z ก็เท่ากับแปดแค่นี้เอง เดี๋ยวเวลาสอบจิ๊บไหม ลืมครูสอนอะไรไม่รู้ว่าคืนครูหมดเลย ตอนนี้เราได้ค่า x ค่า y ค่า z แล้วเรียบร้อยเราเอาไปตรวจสอบทีนี้เรามาดูทีละคู่คู่แรก คู่แรกเศษ y ส่วนสี่ตอนนี้ได้ค่า y แล้ว y เท่ากับสองนะคะก็คือเศษสองส่วนสี่เวลาตรวจสอบนักเรียนก็เอามาเทียบแทนค่าไปเลยนะคะตัวที่สองเรารู้อยู่แล้วตัวที่สามเศษสี่ส่วน z ตอนนี้ z คือ แปดก็จะได้เศษสี่ส่วนแปดอีกหนึ่งตัวเศษ x ส่วนสาม x เป็น x เป็น x เป็น หนึ่งจุดห้า นะคะอ่านเรามาดูอัตราส่วนแต่ละคู่ว่ามันเท่ากันหรือไม่ตัวแรกเอาอะไรหาร เอาสองหารสอง หนึ่ง สอง สอง สองเป็นสี่ตัวต่อไป หนึ่งจุดห้า กับสามเอาอะไรหาร เอา หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง เป็นสามตัวต่อไปเศษสี่ส่วนแปดเอาอะไรหาร เอาสี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดตัวสุดท้ายเหมือนกับตัวที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนทุกคู่เท่ากันไหม เท่ากันไหม เท่ากันคือ เศษหนึ่งส่วนสองทีนี้นักเรียนคะเวลาที่ เวลาที่เราทำข้อสอบระวังโดนหลอกนะ ไม่ใช่ครูไม่ได้หลอกนักเรียนขนาดนั้นแต่ยังไงอะถ้าครูให้ให้มาแล้วแล้วนักเรียนหาเรียบร้อยแล้ว แล้วนักเรียนไม่ตรวจสอบแล้วก็คิดว่ามันเท่ากันแน่ๆ ครูอาจจะให้ตัวเลขไว้ให้มันผิดก็ได้นะคะ มันอาจจะสองรูปนั้นมันอาจจะไม่ได้คล้ายกันก็ได้นะคะนึกออกไหม ถ้าอัตราส่วนทั้งสี่คู่นี้มันไม่เท่ากันแสดงว่าสองรูปนั้นมันไม่คล้ายกันนะ แต่อันนี้คือมันเท่ากันทุกคู่มันก็เลยคล้ายกันนะคะเพราะฉะนั้นระวังดีๆเวลาสอบ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่ เรื่องเรื่องความคล้าย รูปก่อนหน้านี้เราเรียนไปหลายๆเหลี่ยมถูกต้องไหมคะมีทั้งสามมีทั้งสี่อ่ะตอนนี้เน้นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน รูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน ไม่ต้องวาดรูปนะเดี๋ยวค่อยมาวาดหน้าต่อไปเลยนำบทนิยามนี้มากำหนดเป็นเงื่อนไขพิจารณาความคล้ายของรูปสามเหลี่ยมได้ดังนี้นักเรียนดูสองรูปนี้นะคะเวลาที่เราจะพิจารณาว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันคล้ายกันไหมก็ต่อเมื่อ นักเรียนดูสัญลักษณ์ด้วยสามเหลี่ยม เอ บี ซี สัญลักษณ์นี้เราต้องใช้แล้วคือเครื่องหมาย คล้ายกับหรือคล้ายกันนะคะสามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกับสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ ก็ต่อเมื่ออันแรกดูนะ ดูนะคะ มุม A อยู่ตรงนี้ สัญลักษณ์ A มีหมวกแบบนี้นะคะเราจะเรียกมันว่ามุม A เท่ากับมุม D มุม B เท่ากับมุม E มุม B ตรงนี้เท่ากับมุม E และมุม C เท่ากับมุม F มุม C เท่ากับมุม F ก็คือมีมุมเท่ากันทั้งหมดกี่มุม สามมุมนะคะข้อที่สอง อัตราส่วนด้านคู่ที่สมในกันทั้งสามคู่เท่ากัน บี ซี บี ซี ส่วน อี เอฟ เท่ากับ ซี เอ ส่วน เอฟ ดี เท่ากับ เอ บี ส่วน ดี อี เช่นเดียวกับรูปหลายเหลี่ยมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราจะเข้าเรื่องสามเหลี่ยมกันค่อนข้างลึกนิดนึง อีกหนึ่งสิ่งที่นักเรียนห้ามลืมและต้องจำไว้ตลอด สามเหลี่ยมมีมุมภายในรวมกันได้ มีมีสามร้อยแปดสิบองศาด้วยเอามารวมกัน เอาสามร้อยหกสิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบมารวมกันเป็นสามร้อยแปดสิบองศา สรุปแล้วมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าครูให้มา หนึ่งมุมหรือสองมุมอีกหนึ่งมุมนักเรียนต้องหาได้ หรือเปล่า ต้องได้สิ ถ้าให้มาสองมุมอีกหนึ่งมุมก็ต้องหาได้สิ ก็แค่หนึ่งร้อยแปดสิบไปลบนะคะอ่ะหน้านี้จดไว้ห้องปลายทางด้วยนะคะ จากนิยามรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกันทำให้เราทราบว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกับสามเหลี่ยม เอ ดี เอฟ ก็ต่อเมื่อข้อที่หนึ่งมุม A เท่ากับมุม D มุม B เท่ากับมุม E มุม C เท่ากับมุม F อันนี้มันเปลี่ยนไปตามรูปนะคะนักเรียน ถ้ารูปมันเป็นสามเหลี่ยมอื่นๆ ตัวอักษรมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าไปอย่าไปมุ่งมั่นว่า A จะต้องเท่ากับ D เสมอไปนะคะ ครูก็จะเปลี่ยนตัวอักษรไปเรื่อยๆ แค่อยากให้เห็นนักเรียน ให้นักเรียนเห็นลักษณะของภาพนี้ก่อนเท่านั้นเอง แต่ต่อไปไม่ใช่ว่า A จะต้องเท่ากับ D เสมอไปนะ มันอยู่ที่รูปรูปนั้นด้วยนะคะ ด้วยค่ะ ข้อนี้วาดรูปไว้ด้วยนะ เราจะได้เห็นภาพชัดๆนะคะ เรียบร้อยนะคะ อ่ะ เราจะได้ รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่คล้ายกันก็ต่อเมื่อ สามเหลี่ยมสองรูปนั้นมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่ รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่คล้ายกัน ก็ต่อเมื่อ สามเหลี่ยมสองรูปนั้นมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่ แน่นอนสามเหลี่ยมมันก็ต้องมีสามมุมถูกต้องไหม ถ้าสามเหลี่ยมมีสี่มุมสี่ผิด สี่เหลี่ยมมีสามมุมมันเป็นไปได้เหรอคะ มันไม่ได้ จำนวนเหลี่ยมจะเท่ากับจำนวนมุมค่ะ อ่านักเรียนห้องปลายทางมีบางคนแจ้งครูเหมือนกันว่าสมุดจะหมดแล้วสำหรับคนที่จดครบ ให้นักเรียนต่อเล่มเล็ก ต่อเล่มเล็กพอนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่เยอะ ห้องปลายทางด้วยนะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าสมุดจะหมดแล้ว ทีนี้เวลาส่ง เวลาส่งวันนี้หรือสัปดาห์หน้าที่มันหมด ให้นักเรียนเอามาส่งทั้งสองเล่มนะคะ แล้วให้ครูเซ็นหน้าสุดท้ายของเล่มที่หมดก่อนถึงจะไม่ต้องส่งครั้งต่อไปนะคะ หลายคนใช้หน้าสุดท้ายเป็นที่คิดเลขไปเรียบร้อยแล้ว ก็พับหน้านั้นไว้ไม่ต้องคิดคิดหน้าโล่งๆนะคะอ่ะไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่งนักเรียนดูก่อน ดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวครูให้เวลาจด ตัวอย่างที่หนึ่งพิจารณาว่ารูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้คล้ายกันหรือไม่ ดูปุ๊บรู้เลยว่าคล้ายกัน อ่า ดูมุมแรก คล้ายกันเพราะอะไรคะนักเรียน มีสามมุมเท่ากัน แล้วรู้ได้ไงว่าสามมุมนั้นมันเท่ากัน เพราะมันมีสัญลักษณ์ประกบอยู่